ครับก็พบกันอีกเช่นเคยนะครับ ในรายการอาจารย์อ๊อดสอนนะครับ ดัดผมนะครับ หลังจากที่เรามีการ permanent หรือการดัดในกึ่งของทรงเสย หรือเสยทุยเสร็จแล้วนะครับ อ๊อดก็มา trim มาเล็มหรือมาตกแต่งในลักษณะของทรง ความหมายก็คืองานที่เราม้วนนะครับ หรืองานที่เราดัดไปแล้วนะครับบางนะครับ บางท่านอาจจะเหลือลักษณะของชายปลายลายแนว หรือบางส่วนออกยังออกมาไม่สวยนะครับ สิ่งที่ดีที่สุดก็คือการ trim การเล็มหรือการตกแต่งหรือการเช็คทรง อันนี้เป็นหัวใจหลักนะครับ ส่วนการที่ใช้หวีรอง หรือไล่ในลักษณะโซนของซีกด้านใน อันนี้ก็คือนะครับด้านหลัง หรือด้านท้ายทอย หรือลักษณะของตีนผมเนี่ยเขามีลักษณะของผมย้อน หรือกึ่งของหางเต่านะครับ เป็นสามขวัญ การทำงานที่ง่ายที่สุดก็คือการใช้กรรไกร ดิวนะครับ หรือเจาะนะครับ หรือลักษณะของการไล่ปลายผม เพื่อให้ขอบลายชายแนวหรือปลายเนี่ยออกมาได้ smooth หรือลักษณะของงานกลมกลืน เสร็จแล้วอ๊อดขยับมาในโซนของซีกด้านจร เพื่อเก็บขอบลายชายแนวหรือลักษณะของงานจร หรือลักษณะของงานเชื่อมต่อออกมาในโซนของความทุย จะเห็นนะครับโครงสร้าง ศีระนะครับ หรือลักษณะของงานที่เราดัดออกมาแล้วนะครับ ศีรษะของนางแบบเขาออกไม่ได้ทุย ทุยนะครับ ทุยตามที่กำหนดเลยนะครับ โจทย์ที่เราได้รับวันนี้นะครับ เขาเข้ามาเขาบอกเลยว่าวันนี้เขาต้องการดัดผมให้ดูศีรษะทุยนะครับสองนะครับก็คือต้องการที่จะเซตหรือจัดทรงเองได้นะครับสามก็คือผมที่เขาบางนะครับเขาต้องการให้ดูมีเนื้อผมที่หนานะครับสี่นะครับก็ขอให้ขอให้เป็นลักษณะของการดัดที่ลักษณะของการเรียกว่า soft นะครับหรือลักษณะของการผิวหวานหรือลักษณะของการไม่มีกลิ่น <laughs> อันนี้เป็นหัวใจหลักนะครับ จากการคัดการตัดในโซนของซีกด้านหลังนะครับ ขอบปลายชายแนวอ๊อดมาเก็บในโซนของซีกด้านหน้า ในโซนของซีกผมม้าโดยการปัดหรือการเสยนะครับ ไปโซนของซีกด้านหลัง ขอบปลายชายแนวอาจจะเป็นปีกซ้ายปีกขวานะครับ guideline เกณฑ์จากโซนของผมม้านะครับ เราขยับมาในโซนของซีกด้านข้างกรอบลายชายแนวหรือลักษณะของปลายผมจะออกมาลักษณะของงานเด่น ส่วนโซนของโหนกหลังนะครับ อันนี้ crown area รูปมงกุฎรูป heart หรือลักษณะโซนของซีกด้านหลัง โค้งมนนะครับ เวลาเราคัด หรือเราตัดนะครับ เราควรจะต้องโค้งนะครับ มือตามโครงสร้างศีระลายแนวหรือรูปมงกุฎรูป heart ในโซนของโหนกหลัง อันนี้เป็นหัวใจหลักนะครับ การทำงานในกึ่งของเสยทุยนะครับ อันนี้การทำงานที่ถ่องแท้ก็ควรเอาหลักการในการทำงานในรูปลักษณ์ต่างๆนะครับ จากการคัดการตัดการ permanent การดัดหรือการเซตการจัดทรงอันนี้เป็นหัวใจ ครับวันนี้ผมอ๊อดนะครับ สมจิต ดิษภักดีนะครับ หรือ เค ที โอ by Academy เอาเทคนิคนะครับ เอางานเอาการเอาการทำเรียนรู้นะครับ แผน สี่ ช่องทาง TikTok YouTube Facebook Live และช่องเดียว จบงานนะครับหนาวนะครับหรือนางแบบเขาต้องการให้การคิ้วนะครับหรือตกแต่งลักษณะของงานคิ้วนะครับอันนี้เป็น everyday นะครับหรือเป็นการคลิปยูนะครับความหมายของออสก็คือแต่ละวันนะครับนะครับนางแบบชื่นชมมากนะครับหรือชื่นชอบมากก็คือการงานการคิ้วความหมายของออสก็คือถ้าเราเข้าการคิ้วได้สวยแล้วก็อาจจะใช้แค่แปรงนะครับปัดๆหรือเป็นลักษณะของสีฝุ่นหรือสีอายแชโดว์หรือกึ่งนะครับมัสคาร่าปัดๆขนคิ้วนิดนึงก็จะออกมาได้สวยจบงานนะครับออสมาใช้เป็นกึ่งของ hair tech หรือการเซตการจัดทรงอันนี้ก็คือการล็อกหรือการจัดตัวลักษณะของทรงต้องยอมนะครับว่าการทำงานในกึ่งของเคมีหรือการเรียนรู้ในแขนงของสายเสริมสวยเนี่ยสิ่งอันไหนที่อำนวยความสะดวกหรือสิ่งอันไหนที่ดีเนี่ยเราควรจะต้องเอามานะครับมาใช้หรือเอามาสร้างเสริมหรือมาลักษณะของมา mix รวมกันการ blow การไดเช่นเดียวกันนะครับออสมาไดในส่วนของโหนกหลัง ขอบนะครับลายชายแนวหรือลักษณะของความทุยจะได้ออกมาในเด่นนะครับความหมายก็คือนะครับจากที่เราคัด หรือเราตัดนะครับจากที่เรา permanent หรือที่เราดัดนะครับนะครับการที่เราจะดูทรงออกมาได้สวยงามมากตรงนี้ก็คือเทคนิคของการ dry หรือการเป่าเซตนะครับหรือการจัดทรงอันนี้เป็นหัวใจหลักนะครับจบงานนะครับก็อย่าลืมนะครับนะเรามาดูลักษณะของโหนกผมความหมายก็คือความทุยที่กำหนดที่ไว้นะครับว่าวันนี้เขาต้องการทุยเนี่ยเราตัดให้เขาได้ทุยไหมนะครับ <laughs> บางบางท่านนะครับก็ไปโทษศีรษะเขานะครับว่าศีรษะของพี่เนี่ย <laughs> มันหัวแบนอยู่แล้วแล้วหนูจะตัดทุยได้อย่างไร <laughs> มันก็เป็นองค์ประกอบนะครับนะฮะแต่เราเข้าใจหลักนิดนึงเราก็สามารถที่จะเหลือเนื้อผมได้นะครับนะไม่ใช่เป็นคนเก่งนะครับแต่เราเข้าใจว่าตรงไหนควรจะต้องเหลือเนื้อผมนะครับความหมายของออสก็คือการที่จะตัดผมให้ทุยได้จุดแรกเลยนะครับโหนกผมหรือ crown area back part หรือโหนกโซนของซีกด้านหลังควรเหลือเนื้อผมไว้ขอบปลายชายแนวลักษณะของตีนผมหรือรากผมเนี่ยตรงนี้ควรให้เนียนหรือ smooth นะครับอันนี้จะทำให้ดูศีรษะทุยนะครับเสร็จแล้วออสมา blow มาไดมาเป่าเซตหรือการจัดทรงในรูปแบบของงานปัดหรืองานเซยครับเพื่อนน้องนะครับตลอดจน เอฟ ซี ทุกท่านเข้ามาแล้วนะครับเป็นกำลังใจออสด้วยนะครับ <laughs> ช่วยกันกดไลค์นะครับกดแชร์นะครับกด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามกดการแจ้งเตือนกดรูปหัวใจเราขอขอบคุณทุกๆคอมเมนต์นะครับที่น่ารักนะครับเป็นพลังใจอย่างหนึ่งนะครับที่ทำให้ออสและทีมงานนะครับเดินหน้าหรือก้าวต่อไปในแขนงของสายวิชาชีพหรืองานแบ่งปันหรืองานแชร์นะครับอันนี้ก็คือหัวใจหลักนะครับอย่าลืมนะครับสี่ช่องทาง TikTok YouTube Facebook Live และช่องเรียวอยากจะศึกษา เพียงท่าน add นะครับ A กลมครับ S O M J I T นะครับออสสมจิตหรือออส TikTok อาจจะดูตั้งแต่ตอนแรกนะครับ คืองาน cut หรืองานตัด สอง ก็คืองาน permanent หรืองานดัด แล้วออสจะมีทางช่อง Facebook Live Everyday นะครับ แต่ละวันออสเอางานเอาข่าวสาร อาจจะเป็นในและนอกนะครับต่างประเทศที่ออสแพนหรือแชร์ทางช่อง Facebook Live Everyday เข้ามาศึกษาและพัฒนากันได้นะครับ ส่วนทาง YouTube นะครับ พิมพ์คำว่าอาจารย์อ๊อดสอนตัดผมนะครับทาง YouTube ตรงนี้ก็สามารถเข้ามาศึกษา อาจจะเป็นงาน bridal makeup แต่งหน้าเกล้าผมงานแฟชั่นงาน hair show ตลอดจนถึงงาน hairpiece ครับตรงนี้ก็สามารถศึกษาเรียนรู้ได้ การจบงานนะครับนะน้องนะครับหรือนางแบบเขาบอกว่าผมเขาบางนิดนึง ขอให้ยีนิดนึงนะครับ เพื่อให้ลักษณะของเส้นผมเนี่ยเกาะตัวอยู่กัน และอย่าลืมนะครับออสมีน้องใหม่มาแรงคือต้องช่องเรียว ตรงนี้เขา open นะครับหรือเขาเปิดกว้าง เชิญชวนดีกว่านะครับให้ทุกท่านนะครับ หรือทุกแขนงเข้ามา present หรือ content งานกันได้ทางช่องเรียวนะครับ ผมเชื่อนะครับหลายท่านนะครับมีความสามารถอยู่แล้วมีงานถนัด หรือลักษณะของงานเรียนรู้ในแขนงของสายที่ท่านทำงานอยู่แล้ว เข้ามา present นะครับหรือ content งานกันได้ตรงช่องเรียว ถือว่าเรามาแบ่งปันหรือมาแชร์หรือมาให้กันซึ่งกันและกันนะครับ การเซตการจัดทรงแน่นอนนะครับ บางท่านก็อาจจะใช้เป็นลักษณะกึ่งของเขาเรียกว่า finger ยีนะครับหรือใช้เป็นนิ้วมือยี บางท่านก็ใช้เป็นลักษณะของโกลมหรือหวีที่สามารถที่จะเซตหรือจัดทรงเองได้นะครับ บางท่านที่ก็ต้องการที่จะลักษณะของการใช้ตัวเซตหรือการจัดทรงในตัวของล็อกล็อกทรงนะครับ สุดท้ายเรามาใช้หางหวีนะครับ ค่อยๆเกลี่ยนะครับ หรือค่อยๆเกลานะครับ เพื่อให้เนื้อผมก็มีเนื้อผมที่หนานะครับ ต้องยอมนะครับว่าการที่เราดัด หรือการที่เรา permanent เนี่ยเนื้อผมจะมีความหนาจากปกติอีก สาม เท่าตัวนะครับ จากผมที่บางเบานะครับ หรือผมที่ไม่มีน้ำหนักนะครับ การที่เรา permanent หรือการที่เราดัดแล้ว ผมจะเกาะตัวเป็นก้อนนิดหนึ่งนะครับ ที่จะอยู่ตัว และจะทำให้เนื้อผมมีการหนาขึ้นนะครับ ส่วนการเซตหรือการจัดทรงเนี่ยจะสะดวกหรือง่ายกว่านะครับ ครับวันนี้ผมและทีมงานนะครับ ตลอดจน สี่ สายทาง TikTok YouTube Facebook Live และช่องเรียวก็ขอขอบคุณนะครับ ทุกๆท่านนะครับที่ยังยังรักนะครับ และยังติดตามในรายการอาจารย์อ๊อดสอนตัดผมนะครับ เค ที โอ by Academy กันอยู่ อย่าลืมนะครับเข้ามาแล้วนะครับนะครับ เป็นกำลังให้จอออสอีกครั้งนะครับ <laughs> ครับ กำลังใจก็คือการที่แบ่งปันหรือแชร์หรือให้กันซึ่งกันและกันในสไตล์ เค ที โอ Academy นะครับ และออสยังครับยังมียังช่อง YouTube นะครับ อย่าลืมนะครับ พิมพ์คำว่าอาจารย์อ๊อดสอนตัดผมนะครับทาง YouTube นะครับ เพื่อนน้องและ เอฟ ซี ทุกท่านก็สามารถเข้ามาศึกษาเรียนรู้ได้ จบงานนะครับเราจะเห็นนะครับทรงนะครับหรือเป็นลักษณะของงานดัดนะครับ หรือเป็นงาน permanent ในแนวของ soft brow soft มิมออกมาได้เด่นหรือกึ่งของความสวยงาม